ไม่ต้องพูดอะไรมากไม่ต้องพูด มาดินี่โอ้ยเอาไม่โดนยิงโดนโอ้โหตัวยิงไม่โดน ใกล้ๆเองนะเนี่ย ใกล้ๆเองทำไมยิงไม่โดน โอ้เมาส์เร็วไปหรือเปล่า ไม่ใช่ เราไม่แม่นเองเนี่ย3 คนเลยเหรอ นี่ไง เอาไป โดนไหมเล่าโดนไหมเล่า ไม่ drop อะไรเลยเหรอเฮ้ย เจอคน จากแม็กเร็วลุง นี่ไง มาอีกไหมอ่ะ เอ้า ชิบหาย เจอเฉยเลยบวกนี่ เฮ้ยมันเห็นโอ้ย อย่าทำลุง อย่าทำลุง เออ เรียบร้อย เปลี่ยนปืนก่อน จะหนีเหรอ จะหนีเลยหนุ่ม
The bookstore!
เฮ้ย เฮ้ยหลบไม่ทันไม่เป็นไรหวดก่อนอย่าเพิ่งยิงสิเว้ย กระสุนกระสุน นี่เจอคาหน่อยโอ้โหยิงไม่โดน แมงออมาอีกแน่ โอ้มันเยอะมากเลย ไปไหน โอ้หวดนี่หวดไม่โดนหวดไม่โดนก่อนทีนึงหลอกลูกหลอก ไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ย มาลูกซองก็ได้ ลุงก็มี ไม่เป็นไร โอ้ยไปกับบวก ทีเดียวอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ยิงแม่งกันจริง
Don't let him get away! Oh, fuck!
ยิงแม่งกันจริง นี่โอ้โหใกล้ๆยิงไม่โดนลง กระสุนมา นี่ นี่ ยิงช้าจังเว้ย เปี้ยงเข้าหัวสวย ปะโท โอ้ยไกลไปป่ะไอ้หนุ่มอุ้ยอุ้ยเอลลี่ โอ้ไม่ต้องละ ลุงจัดการเอง มา เอามา มีดก็ได้เอ้ย อย่ายิงโอ้โห บอกว่าอย่ายิงไง ไม่ฟังกันเลย โอ้เจ็บกระดองใจ
Okay, we need to lighten the mood.
เราต้องผ่อนคลายบรรยากาศกันบ้าง
Ready? It doesn't matter how much you push the envelope, it'll still be stationary.
โอเค ทำไมโจรไม่ชอบ ส่งจดหมาย เพราะมีจ่าหน้าซองฮ่า
What is that?
อะไรน่ะ
Joke book, No Pun Intended,
หนังสือมุกไง ไม่ตั้งใจจะฝืน
Volume 2, by Will Livingston.
เล่ม2 โดยวิว
Let's keep going.
ไป กันต่อไปต่อเถอะ
Bakers trade bread recipes on a need-to-know basis.
เพราะครัวไม่ต้องรู้สูตรอะไร
Need.
สูตรคูณอ๋อ
I get it.
หนูเข้าใจนี้นะ
A moon rock tastes better than an earthly rock
<laughs> นมอะไรไม่สุภาพ
because it's meatier.
นมพ่องมันเนย
Oh man, that made me hungry.
อย่านะ
Let's just be cool, man.
เพื่อนเองมีกี่คน
Take it easy.
อะ เพื่อนเองมีกี่คน เพื่อนไม่ได้ยินก็ สิ้นไปซะ โอ้ยเหมือนมันจะเห็น นั่นไง นี่ไง ไม่เห็นเงียบกริบ ไม่มีใครรู้ ปึ๊บ นี่ เงียบไว้ไอ้หนุ่ม อย่าส่งเสียง ปั๊บไป อย่าส่งเสียงโอ้มีอีกแล้ว ส่งเสียงไอ้หนุ่ม ค่อยๆไป เรียบร้อย อย่าเข้ามา
Don't kill me, man. Please, please let me go.
ไม่ปล่อยเองไปหรอก จะปล่อยไปได้ยังไง โอ้โห จะนี่ไง ไม่ต้องพูดเงียบไป เงียบไว้เงียบไว้หนุ่ม เอาจะ เฉยเลยจะเฉยเลย ไม่ต้องฟัก อย่าลุงฟักก่อน ฟักขึ้นมาแล้วนี่ไง โอ้โหเราจะแบบสเตลดีๆซะหน่อย มันอยู่ตรงนี้ เรามีสโมกเว้ยมีสโมก เรามีสโมกเว้ย เอ้ยเอ้า ปาผิดอันเหรอ ถูกแล้วถูกแล้ว อย่าไปไหนจะไปไหน หมด โมก็ได้ ค่อยๆไป เราจะไม่ผีผาม EP นี้จะไม่ผีผาม ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด เอ้ยกระสุนลุงหมดหูยลูกซองเลยเหรอโอ้โหไอ ยังชักแม็กไม่เสร็จเว้ย โอ้เอาไปครึ่งหลอด เจ็บเลย เอ้าคู่อะไรคู่หาคู่อย่ายิงอย่าเพิ่งยิง สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหยิงไม่โดน นี่ สองนัดหรือสองนัด โบะ เอ๊ได้โม่เพิ่ม โอ้ยเครื่องปั่นไฟ เปิดไฟก่อนให้มันสว่าง เอาเลยเพื่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยอะไร อะไรเนี่ยโอ้ยมันยังไงวะไอ้ป้าเอ้ย มายังไงเนี่ยเอ้ย โอ้โหเป็นเกมพวกนี้จริงๆ เก็บเหมือนกันโจ ไปสตาร์ทเลย จะได้เปิดไฟมัน โล่งอล่างช่าง โอเค อุ้ยมีอีกแล้วมาเอ้ยชิบหาย ถอยไปอย่ามายุ่งยังไม่หยุดอีกเหรอ เว้ย เว้ย เฮ้ย ถอยลุงก่อน ให้ลุงได้เดินก่อน ให้ลุงได้เดินก่อน โอ้ยพี่บิ๊ก บิ๊กเบิ้ม ปลาอะไรมา ขึ้นมาเลย อยู่ไหน นี่เอาระเบิดไปกิน อีกสองลูกเว้ย เดินอ้อมมาเลย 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 โอ้ย ยังไงไปทางไหนต่อโอ้โหอย่าเดินเข้ามา ทางตันเว้ยทางตัน โอ้โห ไม่มาเยอะจังวะ โอ้ยอย่า อย่า อย่า โอ้ย ตักลูกกระสุนตักลูกกระสุน ระเบิดระเบิดระเบิด มาสิวะ มาสิวะนี่ไง โม โม นึกว่าจะไม่ตาย เฮ้ย เดี๋ยวไปเลี้ยว ไปเลย เฮ้ยใครโอ้โหช้อนหน้าลุง โอ้จมน้ำเลยโอ้สำลักยา โอ้ย โอ้ โอ้ ตกใจ เอลลี่ ให้ตายอ่ะ กู ยิงหมอนั่น
I shot the hell out of that guy, huh?
เต็มหัวเลย